อันนี้บริษัทนี้น่ารักมากนะฮะธุรกิจเขา head office อยู่ที่ซูริก แต่ว่า รายได้ส่วนมากมาจากประเทศไทย ที่แทนมาอยู่ในเมืองไทยตั้งแต่หนึ่งหนึ่ง When when did you start in Thailand? nineteen oh six.
nineteen oh six, that is correct.
nineteen oh six so เกินเกินกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับบริษัทดีแทม เป็นพวกผู้แทนจำหน่ายของยกตัวอย่างเช่นครีมนีเวีย นะครับลูกอมฮอนเป็นต้น เขาก็น่ารักนะฮะนี่เป็นของขวัญที่เขามาให้ ก็หนังสือที่ทำที่นี่ แต่ว่าใช้ไทยซิลค์ เราจะเห็นว่าความผูกพันระหว่างระหว่างทางเรากับทางเขา ถึงว่าถึงได้ทำธุรกิจกับเราได้ยาวนาน เพราะว่าใจถึงใจตลอดนะครับ เห็นทำเรื่อง silk I'm very happy and proud that you use Thai silk.
It's a pleasure.
Thank you.
Thank you very much. Nice meeting you.
Yeah. Thank you. So, หนังสือของไทยแลนด์
Ah, thank you very much. A pleasure. Have a safe trip.
Thank you.
It's a pleasure. You also want to have one quick picture together?
Sure, yes, certainly.
Yeah?